ก่อนรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทั้งทาง YouTube และ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของทางช่องแดนสนธยาด้วยนะครับ
นักข่าวสาวอันอันและนาย ช่างภาพคู่หู ได้รับมอบหมายให้เดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ซึ่งมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้นตายกันอย่างปริศนา ตัวขาวซีด และมีข่าวลือไปอีกว่าอวัยวะภายในนั้นหายไปหมด ในตอนที่ชันสูตรศพ สำนักข่าวของอันอันจึงได้ส่งเธอและนายเข้ามาทำข่าวหาความจริง โนเนมให้เสียงภาษาไทย พระอุ้มหมาชีอุ้มแมวตำนานเรื่องเล่าที่มีมานานนม แต่ละพื้นที่ก็เล่าไม่เหมือนกันตำนานอันไหนคือเรื่องที่แท้จริงก็ไม่มีใครสามารถที่จะระบุได้ แล้วคุณล่ะ เคยได้ยินเรื่องเล่าของพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวมาแบบไหน จะใช่ในแบบที่เรื่องราวเป็นดังต่อไปนี้หรือเปล่า เมื่อเดินทางมาถึงอันอันและนาย ก็ได้รับการต้อนรับจากผู้ใหญ่หมี และชาวบ้านเป็นอย่างดี ซึ่งผู้ใหญ่หมีก็เป็นคนนำทางทั้งสองไปยังบ้านพักที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ระหว่างทางอันอันก็ได้ถามถึงเรื่องราวข่าวลือของพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวกับผู้ใหญ่ ชาวบ้านเห็นกันหลายคนนะครับ แต่ไอ้ตัวผมเองนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า ยังไม่เคยเห็นกับตา
ชาวบ้านที่เห็นพบเจอพระและแม่ชีในเวลาไหนเหรอคะ
เออ บางคนก็เห็นตอนดึกๆนะครับ บางคนก็บอกว่า ช่วงใกล้ๆจะสว่างฟ้ารุ่งสางเนี่ยแหละครับ ผู้ใหญ่หมีได้เดินนำทางอันอันและนายมาถึงที่บ้านพักและบอกให้ทั้งสองคนพักผ่อนกันเสียก่อน เพราะกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ก็เป็นเวลาเกือบๆจะเย็นแล้ว เอ่อประทานโทษครับ กินอะไรกันดีครับตอนเย็น ผมจะให้ชาวบ้านหามาให้
ไม่เป็นไรค่ะผู้ใหญ่ มีร้านค้าร้านข้าวอะไร หนูกับนายกินได้หมดค่ะ
อืมเวลานี้ร้านเริ้นมันก็ปิดหมดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวผมให้เอ่อ ไปเตรียมกับข้าวง่ายๆมาให้กันละกันเนอะ ชาวบ้านจะได้แบบว่าหยิบจับนู่นจับนี่มาให้เออ ไปแล้วนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ตกกลางคืนยังไม่ทันที่จะเลยเที่ยงคืนบรรยากาศในหมู่บ้านก็เงียบสงบและวังเวง ราวกับหมู่บ้านร้างที่ไม่มีใครอยู่ อันอันและนายที่เหนื่อยล้าทั้งจากการเดินทางและต้องตื่นเช้าเพื่อลงพื้นที่ทำสกู๊ปข่าว ก็ได้เข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำเช่นกัน แต่เสียงของอะไรบางอย่างที่ลอยแว่วมาไกลๆก็ทำให้อันอันตื่นขึ้น อันอันลุกขึ้นนั่งและมองไปรอบๆห้อง ก็เห็นว่านายอยู่ตรงหน้าต่างพร้อมกับกล้องในมือ นายพยักหน้าเรียกให้อันอันมาตรงที่หน้าต่างที่ที่เขาอยู่ แล้วสิ่งที่เป็นข่าวลือก็เกิดขึ้นให้อันอันและนายได้เห็น พระอุ้มหมาชีอุ้มแมวกำลังเดินผ่านหน้าบ้านของแต่ละบ้านอย่างช้าๆด้วยท่าทางที่เหมือนกับคนทั่วๆไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต่างออกไป หากได้เห็นใกล้ๆแววตาของพระและแม่ชีนั้นจะแน่นิ่ง และเหลือบมองไปมาอยู่ตลอด คล้ายกับมองหาบางสิ่งบางอย่าง หรือ เหยื่อ เมื่อเห็นว่าพระอุ้มหมาและชีอุ้มแมว มีตัวตนจริง อันอันก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป เธอเริ่มทำการถ่ายทำเหตุการณ์อย่างทันท่วงทีเพื่อให้ได้เนื้อหาและภาพที่ดูสมจริงมากที่สุด
คุณผู้ชมคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบๆจะเที่ยงคืนแล้ว สิ่งที่ดิฉันเห็นอยู่ตอนนี้คือ พระอุ้มหมาและแม่ชีอุ้มแมว ที่ชาวบ้านลือกันว่าเป็นผีปอบออกมาอาละวะ
ระหว่างที่กำลังเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นทำให้ทั้งสองคนหยุดชะงักในทันที อันอันและนายเปิดประตูแง้มออกมาดู ก็เห็นว่าพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ยืนอยู่บริเวณนอกรั้วของบ้าน
ประตูข้างในบ้านอยู่ตั้งไกลมาเคาะแล้วก็ออกไปยืนข้างนอกงั้นเหรอ
นั่นสิ แปลกๆนะ จะเปิดออกไปจริงๆเหรอ
ขอโทษนะคะ หลวงพี่กับแม่ชีมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
ไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากพระอุ้มหมาและชีอุ้มแมว มีแต่แววตาที่จ้องเขม็งมาที่คนทั้งสอง จนอันอันและนายรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจจึงได้กล่าวขอโทษว่าไม่สะดวกที่จะช่วยอะไรเพราะไม่ใช่คนในพื้นที่และเป็นยามวิกาลแล้ว
น้อยจ๋าเปิดประตูให้พี่หน่อย พี่กลับมาแล้ว
รุ่งเช้าชาวบ้านก็พากันออกมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่เสียงกรีดของใครบางคนก็ทำให้รู้ว่ามีเรื่องเกิดขึ้นในหมู่บ้าน พงษ์สามีของน้อยเสียชีวิตไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ ด้วยสภาพศพตัวซีดเผือกผิวหนังแห้งเหี่ยวราวกับถูกสูบเลือดสูบเนื้อออกไป ซึ่งบ้านของน้อยนั้นก็อยู่ติดกับบ้านพักของอันอันและนายซึ่งมันก็สร้างความตกใจและความกลัวให้กับอันอันและนาย เมื่อเห็นว่าข่าวลือที่ลือกันมีแนวโน้มว่าจะเป็นจริงอันอันและนายก็ได้เล่าถึงเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้นให้กับผู้ใหญ่ฟัง โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามีจริงๆเนี่ย นี่อยู่มาตั้งนานนมไม่เคยเห็นเลย
นั่นน่ะสิผู้ใหญ่ แบบเนี้ยเราต้องเรียกหมอผีมาแล้วมั้ง เอาไหม
มันก็คงต้องแบบนั้นละวะ ว่าแต่ คุณสองคนจะอยู่ด้วยไหม ผู้ใหญ่หมีได้เชิญให้หมอผีที่อยู่หมู่บ้านข้างๆซึ่งมีฝีมือและมีชื่อเสียงมากๆเข้ามาจัดการกับพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวตามที่อันอันและนายได้บอกว่าเห็นจริงๆ
พวกเองกลับไปก่อน เข้าบ้านไป ข้าว่ามันใกล้จะมาแล้ว
ครับ ปลอดภัยแน่นะพ่อหมอ งั้นพวกผม วิ่งไปแอบก่อนนะครับ แม้หมอผีจะมีชื่อเสียงแกร่งกล้า แต่ก็ไม่อาจหยุดการพรากชีวิตไปได้ แถมยังต้องมาตายที่นี่อีกด้วยยังสร้างความหวาดผวาและความกลัวให้กับคนในหมู่บ้านต่อไป
เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะพี่ หนูใกล้จะได้ช่วงพีคๆแล้วนะพี่ เออค่ะ ก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้หนูจะออกเดินทางแต่เช้าเลยค่ะ
ปลายสายของอันอันคือพี่วิทย์บก.ใหญ่ของสำนักงานข่าว ที่เรียกตัวให้อันอันและนายรีบกลับไปด่วนเพราะมีงานใหญ่รออยู่ และบอกว่าข่าวนี้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแม้ว่าอันอันจะอยากอยู่ต่อและค้นหาความจริงแค่ไหนก็ตาม แต่เธอก็จำเป็นที่จะต้องไปทำตามคำสั่งของหัวหน้า ในค่ำคืนสุดท้ายก่อนที่อันอันและนายจะเดินทางกลับ ทั้งสองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ทั้งสองคนได้เจอมา
กูไม่กลัวพวกมึงหรอกไอ้พวกผีชั่ว มึงอยากกินกูไหม
น้อย ที่เพิ่งสูญเสียสามีไปได้ออกมาประจันหน้ากับพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวที่เธอเฝ้ารอมาว่าอยากจะพบเจอ น้อยเข้าไปต่อว่าทั้งด่าทอและสาปแช่ง
กูไม่กลัวพวกมึงหรอกไอ้พวกผีชั่ว มึงอยากกินกูไหม มาสิมึงมามาเลยกูไม่กลัว กูขอให้พวกมึงเป็นผีไปชั่วกับชั่วกันไม่ได้ผุดได้เกิด
น้อยไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรอีกเลยเธอชูใบหนาบที่ได้ยินมาจากชาวบ้านอีกหมู่บ้านว่าพวกผีปอบมันกลัวและได้กวัดแกว่งไปมาคล้ายกับต้องการอยากจะไล่พวกมันออกไปส่วนอันอันและนายก็ได้แต่แอบดูอยู่ในบ้านเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แม้อันอันอยากจะออกไปช่วยน้อยแต่เพราะด้วยความกลัวจึงไม่สามารถทำอะไรได้เลยจนกระทั่งตอนเช้าเสียงร้องโหยหวนของน้อยก็เงียบลงไป ในตอนเช้าน้อยก็ได้หมดลมหายใจไปด้วยสภาพที่สยดสยอง แม้อันอันอยากจะอยู่ต่อเพื่ออาจจะมีอะไรที่จะพอช่วยหมู่บ้านนี้ได้บ้าง แต่ด้วยทางที่ทำงานเรียกตัวกลับด่วนอันอันก็จำเป็นต้องไปผู้ใหญ่ก็เข้าใจอันอันดี ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครเห็นพระกับชีที่หมู่บ้านนี้อีกเลย อ้าวหลวงพ่อครับ แม่ชีด้วย เออจะไปไหนกันเหรอครับ เออ นิมนต์มาฉันน้ำฉันท่าที่บ้านฉันก่อนไหมเล่าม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 า เข้ามาเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวตำนานพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวในวันนี้ สำหรับคุณผู้ชม คิดว่าจริงหรือไม่จริงล่ะครับ แต่ไม่ว่ายังไงความเชื่อทุกความเชื่อเราก็ไม่ควรไปลบหลู่ หากว่าไม่เชื่อก็แค่ปล่อยผ่านไป แต่ถ้าหากจะเชื่อ ก็จงกลัวและเตรียมใจไว้เสมอ เพราะความน่ากลัว มันเกิดขึ้นกับเรา ได้ทุกเวลา